ขอต้อนรับสู่โลกอันน่าหลงใหลของหมีขั้วโลกนักล่าแห่งขั้วโลกเหนือในวิดีโอ YouTube นี้เราจะดำดิ่งสู่ชีวิตและการต่อสู้ดิ้นรนของสิ่งมีชีวิตอันงดงามเหล่านี้สำรวจที่อยู่อาศัยเทคนิคการล่าและความท้าทายที่พวกมันเผชิญโลกที่เปลี่ยนไปหมีขั้วโลกปรับตัวได้ดีกับสภาพแวดล้อมที่เป็นน้ำแข็งด้วยเสื้อโค้ทขนหนาและชั้นไขมันที่เป็นฉนวนพวกมันจึงสามารถทนต่ออุณหภูมิที่เย็นจัดจนสัตว์อื่นๆส่วนใหญ่ทนไม่ได้สังเกตอุ้งเท้าบุญวมขนาดใหญ่ของหมีขั้วโลกพวกมันทำหน้าที่เป็นรองเท้าลุยหิมะตามธรรมชาติช่วยกระจายน้ำหัก นักและให้การยึดเกาะที่ดีเยี่ยมบนพื้นน้ำแข็งที่ลื่นนอกจากนี้พวกมันยังมีกรงเล็บที่แหลมคมและยืดหดไม่ได้ซึ่งช่วยในการจับน้ำแข็งและจับเหยื่อแง่มุมที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตของหมีขั้วโลกคือเทคนิคการล่าของมัน หมีขั้วโลกอาศัยกลิ่นเป็นหลักในการตรวจจับแมวน้ำซึ่งเป็นเหยื่อหลักของพวกมัน พวกมันอดทนรอใกล้ช่องหายใจโดยใช้ความอดทนเป็นพิเศษในการซุ่มโจมตีเหยื่อที่ไม่สงสัยของพวกมัน เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมหมีขั้วโลกจะใช้แขนท่อนล่างที่ทรงพลังของมันโจมตีด้วยแรงเหลือเชื่อยึดผนึกและลากมันขึ้นไปบนน้ำแข็งการล่าที่ประสบความสำเร็จนี้ทำให้หมีขั้วโลกได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายของมัน อย่างไรก็ตาม อนาคตของหมีขั้วโลกไม่ได้ปราศจากความท้าทายการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศส่งผลให้น้ำแข็งในทะเลสูญเสียไปทำให้พื้นที่ล่าสัตว์สำหรับสิ่งมีชีวิตที่สวยงามเหล่านี้ลดน้อยลงเมื่อน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นในแต่ละปีหมีขั้วโลกต้องเผชิญกับระยะเวลาการอดอาหารนานขึ้น ซึ่งนำไปสู่สภาพร่างกายที่ลดลงและอัตราการรอดชีวิตความพยายามกำลังดำเนินการเพื่อศึกษาและอนุรักษ์ประชากรหมีขั้วโลกนักวิทยาศาสตร์ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรมความต้องการที่อยู่อาศัยและพัฒนากลยุทธ์เพื่อลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศองค์กรอนุรักษ์และบุคคลต่างๆทั่วโลกกำลังสร้างความตระหนักและสนับสนุนมาตรการเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัญลักษณ์เหล่านี้ แม้จะมีความท้าทายหมีขั้วโลกยังคงสร้างความกลัวและความชื่นชมพวกมันเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งความยืดหยุ่นและความสวยงามของระบบนิเวศที่หลากหลายของโลกเราความรับผิดชอบร่วมกันของเราคือการรับประกันความอยู่รอดของพวกมันในรุ่นต่อๆไปหมีขั้วโลกนักล่าในเมืองใหญ่ผู้ลี้ภัยจากภาวะโลกร้อน ภาพชวนหดหู่กับปัญหาสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันปรากฏกลางสื่อโซเชียลทั่วโลกอีกครั้งเมื่อมีคนพบหมีขั้วโลกเพศเมียวัย 2 ปีในสภาพผอมโซและหิวโหยเดินโตเตอยู่ใจกลางเมืองโนริลทางตอนเหนือของแถบไซบีเรียเขตปกครองแห่งหนึ่งของประเทศรัสเซียจุดที่มีคนพบอยู่ห่างไกลจากแนวชายฝั่งคาบสมุทรไทยมีถิ่นที่อาศัยตามธรรมชาติของมันมากถึง 500 กิโลเมตรทั้งนี้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นที่คอยสังเกตการอยู่เผยว่ามีบางช่วงที่มันพยายามเดินไปรอบๆโรงงานอุตสาหกรรมพร้อมทำท่าสูดดมคล้ายกำลังตามหากลิ่นอาหารและหยุดพักนอนราบกับพื้น นอนหลายชั่วโมงสลับกันไปเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งที่2แล้วในรอบปีครั้งแรกเกิดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยหมีขั้วโลกหลายสิบตัวบุกเข้าไปหาอาหารตามอาคารบ้านเรือนในเมืองเดียวกันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินเพราะกังวลว่านักล่าที่กำลังหิวจะทำอันตรายต่อชาวบ้าน กว่า 40 ปีแล้วที่พวกมันไม่มาปรากฏตัวกลางเมืองซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของคนกระทั่งปีนี้เหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นสะท้อนว่าสิ่งแวดล้อมและหมีขั้วโลกกำลังเผชิญอะไรอยู่ธารน้ำแข็งสู่เมืองใหญ่ความท้าทายครั้งใหม่ของหมีขั้วโลกวงจรชีวิตของหมีขั้วโลกต้องหาอาหารให้ได้อย่างน้อย2 ใน 3ของปริมาณที่ร่างกายต้องการตลอดทั้งปีพวกมันจึงจะสามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บของฤดูหนาวในขั้วโลกเหนือธันวาคมถึงมีนาคมและอากาศร้อนจัดของฤดูร้อนกรกฎาคมถึงกันยายนที่แทบไม่มีแหล่งอาหารใดๆเลยโดยพวกมันมีระยะเวลาเพียง3 เดือนต่อปีหรือช่วงฤดูใบไม้ผลิเท่านั้นในการหาอาหารให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิตซ้ำร้ายจากการศึกษายังพบอีกว่าทุกการล่าเหยื่อ5 ครั้งจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่หมีขั้วโลกประสบความสำเร็จในการล่าแม้มันจะได้ฉายานักล่าแห่งพรมน้ำแข็งและสามารถได้กลิ่นอาหารโปรดอย่างแมวน้ำตั้งแต่เหยื่อซ่อนตัวอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งในระยะไกลถึง2 กิโลเมตรก็ตาม น่าเศร้าที่ความยากลำบากทั้งหมดเทียบไม่ได้เลยกับความท้าทายที่หมีขั้วโลกต้องเอาชีวิตรอดท่ามกลางวิกฤตด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งกำลังทำให้ถิ่นที่อยู่และแหล่งอาหารของพวกมันหายไปเมื่อบ้านของหมีขั้วโลกถูกทำละลายองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ NASA ร่วมกับองค์การบริหารสมุทรศาสตร์และบรรยากาศแห่งชาติสหรัฐอเมริกา NOAA เผยรายงานว่านับตั้งแต่ปี 1800 พุทธศักราช 2343 จนถึงสิ้น 2561 ที่ผ่านมาอุณหภูมิโลกเพิ่มสูงขึ้นไปกว่า 1.5 องศาเซลเซียสแล้วสะท้อนให้เห็นว่าพื้นที่เหนือเส้นละติจูดขึ้นไปหรือบริเวณขั้วโลกเหนือซึ่งเป็นจุดที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นอย่างเร็วอยู่แล้วเสี่ยงได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change รุนแรงกว่าที่เคยโดยบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิอาจเพิ่มขึ้น 2.5 องศาเซลเซียสทุกๆ 10 ปีเลยทีเดียว เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นจึงส่งผลให้แผ่นน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือที่เคยหนาไม่ต่างจากแพที่รองรับน้ำหนักหมีขาวได้เป็นฝูงก็บางลงถนัดตากลายเป็นแพที่แตกออกเป็นแผ่นเล็กๆซึ่งไม่สามารถลอยอยู่ในมหาสมุทรที่อุ่นขึ้นนอเรื่อยๆได้นานและไม่แข็งแรงพอที่จะเก็บเสียงฝีเท้าของหมีขั้วโลกในวัยโตเต็มที่ซึ่งมีน้ำหนักราว 600-1,000 กิโลกรัมอยู่ทำให้ทุกย่างก้าวที่เคยย่องได้เงียบเชียบและเข้าตะครุบเหยื่อได้ทันควันกลายเป็นฝีเท้าที่หนักเกินกว่าแผ่นน้ำแข็งจะรับแรงกระแทกไหวเพราะเพียงแค่ก้าวเหยื่อก็ไหวตัวทันยิ่งแอร์ มาวน้ำที่เชี่ยวชาญพื้นที่ในมหาสมุทรกว่าหมีเป็นไหนๆยิ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมสถิตินักล่าแห่งพรมน้ำแข็งจึงผอมโซและลดจำนวนลงแทบทุกครั้งที่มีการจับพวกมันขึ้นมาสำรวจ ธารน้ำแข็งที่ละลายจากภาวะโลกร้อนไม่เพียงแต่ทำให้การล่าของหมีขั้วโลกลำบากมากขึ้น แต่ยังทำให้ระบบนิเวศภายในมหาสมุทรซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อาหารของหมีขั้วโลกถูกทำลายด้วย โดยงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร PLOS ONE เมื่อปี 2018 อธิบายให้เห็นภาพว่าธารน้ำแข็งในขั้วโลกเหนือเป็นที่เจริญเติบโตของสาหร่ายหลายชนิดที่ล้วนเป็นอาหารชั้นดีของแพลงก์ตอนจากนั้นแพลงก์ตอนเหล่านี้จะตกเป็นอาหารของกุ้งและปลานานาพันธุ์ซึ่งเป็นเมนูเลิศรสที่แมวน้ำและวาฬบลูก้าชอบและแน่นอนว่าท้ายที่สุดแมวน้ำและวาฬก็ตกเป็นเหยื่อของหมีนักล่าเป็นลำดับต่อไป ทั้งนี้หลักฐานที่ชี้ชัดถึงความเชื่อมโยงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็คือการพบร่องรอยของสาหร่ายบนธารน้ำแข็งในกระเพาะอาหารของหมีขั้วโลกธารน้ำแข็งจึงเปรียบเป็นต้นกำเนิดของแหล่งพลังงานชั้นล่างสุดในวงจรการดำรงชีวิตของหมีขั้วโลกนั่นเอง เมื่อบ้านของหมีขั้วโลกกำลังถูกทำลายเมืองใหญ่จึงอาจกลายมาเป็นบ้านหลังที่สองเพราะเป็นที่ที่มันสามารถเสาะหาอาหารประทังชีวิตได้แม้ต้องเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาแสนไกลก็ตามโชคดีที่ปีนี้พวกมันถูกจัดให้อยู่ในลิสต์สัตว์ถูกคุกคามและได้รับความคุ้มครองจากพระราชบัญญัติว่าด้วยสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ปีพุทธศักราช 2551 ของสหรัฐอเมริกา U.S. Endangered Species Act รวมถึงถูกขึ้นบัญชี 2 ของอนุสัญญาไซเตส อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วจึงมีระเบียบระบุให้ควบคุมการลด จำนวนของหมีขั้วโลกลงเมื่อโซซัสโซเซเข้ามาในเมืองพวกมันจึงไม่ถูกเจ้าหน้าที่ยิงทิ้งเหมือนเมื่อ 40 ปีก่อน ปัจจุบันหมีขั้วโลกตัวที่พบล่าสุดถูกเจ้าหน้านำตัวไปพักพิงที่สวนสัตว์ในเขตไซบีเรียแล้วและอยู่ระหว่างได้รับการฟื้นฟูร่างกายพร้อมวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงที่ผลักดันให้มันระเร่ร่อนเข้ามาในเมืองแม้หนึ่งในสมมติฐานจะระบุว่าดวงตาที่พร่ามัวอาจทำให้มันหลงทางแต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะกระตุ้นให้คนหยิบประเด็นเรื่องผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมาถกเถียงกันอย่างจริงจังอีกครั้งขอบคุณที่ร่วมเดินทางกับเราเพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับหมีขั้วโลกด้วยความเข้าใจและความซาบซึ้งเราสามารถทำงาน ร่วมกันเพื่อปกป้องสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้และรักษาระบบนิเวศที่เปราะบางของอาร์กติกขอบคุณข้อมูลจากทอมัสไทแลนด์